โตโยต้าเนี่ย รถคันไหนเล็กที่สุดครับ เออเหรอ
ครับผมผมถูก
ผมถูก คุณจูเนียร์ครับไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรครับ กับสวัสดีครับคุณจูเนียร์
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าคุณจูเนียร์ครับไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรครับ
ครับ หมายถึงว่าทำงานอะไรใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อผมทำงานอยู่ที่สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์นะครับเป็นร้านรถยนต์มือสองอ่าซึ่งเป็นตำแหน่งอ่าที่ปรึกษาการขายของทางสมโภชน์เลยครับ
ที่ปรึกษาการขายเนี่ยคล้ายๆเซลล์ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นเซลล์ครับเรียกว่าเซลล์หรือเรียกกันสั้นว่าเซลล์
อ๋อ ถ้าเรียกสั้นๆว่าเซลล์นะฮะถ้าเรียกยาวกว่านี้จะเป็นเนื้อเยื่อหรือเปล่าครับ
อ่า คำถามนี้เคยมีคนถามมาบ่อยนะครับแต่ อ่าคล้ายๆคล้ายๆแบบเนื้อเยื่อแหละแต่ว่าเป็นเนื้อเยื่อในสมองประมาณ
อ๋อในสมอง
ต้องต้องใช้สมอง
อ๋อประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลก
เรื่องที่แปลกน่าน่าตื่นตาตื่นใจเนาะ
ครับ ใช่
อืม งั้นผมอีกคำถามหนึ่งแล้วกันผมอยากจะถามเกี่ยวกับ เซลล์นี่แหละอ่าอยากจะถามว่า โตโยต้าเนี่ย
ครับผม
รถคันไหนเล็กที่สุดครับ
อืมโตโยต้านะครับอันนี้คำคำถามนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยนะครับอ่าสำหรับด้วยประสบการณ์ที่ผมขายรถมาไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันคันนะครับ โตโยต้าที่เล็กที่สุดนะครับจะเป็นโตโยต้าอันติสครับ
อันติส
ใช่
อันติสคืออันเล็กเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือติดติดเลยครับอันติดติดเดียวติดเดียว
แล้วถ้า อ๋อ ถ้าเครื่องใหญ่นี่จะเป็นอันติสหรือเปล่าฮะ
อ่านี่แหละครับที่ผมบอกไปก็คือเป็นโตโยต้าอันติสนะครับผมว่าติดเดียวติดเดียวไม่ใหญ่
อ๋ออันติสนะฮะ ติดเดียวใช่ไหมฮะไม่ใหญ่แล้วถ้าใหญ่นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ใช่ อันเติบ
อันเติบ
ใช่
อันเติบที่แปลกกันนะฮะ
คล้ายๆใหญ่เติบอะใหญ่เติบอ๋อใหญ่เติบใช่
อ๋อโอเคครับผมงั้นไปคำถามต่อไปดีกว่านะฮะ
อ่าครับผม
เราก็คำถามแรกอาจจะเป็นการบ้านให้ท่านผู้ชมแล้วกันเนาะว่าอันเติบนี่คืออะไร
ครับผมครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
อ่ะต่อไปเลยนะครับ หมูแพงนะครับไข่แพง แต่เมียผมทำไมถูกเสมอ
อืมอันนี้คือจะถามว่าทำไมเมียถึงถูกเสมอใช่ไหมครับ
ประมาณว่าทำไมของแพงทุกอย่างของขึ้นราคาขึ้นแต่ทำไมเมียถึงถูกเสมอครับ
อ๋อ แต่ว่าคำถามตัวเนี้ยเห็นการย้อนเห็นเนี่ยตอบย้อนแย้งกันเยอะนะครับท่านผู้ชมได้ตอบหรือคอมเมนต์มานะครับแต่สำหรับผมว่าเมียไม่ได้ถูกเสมอนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยเคยละไอหมูแพงอ่าอะไรนะเนื้อแพงไก่แพงหมูแพงนะครับแต่
ครับผม
ผมเลยเคยทีหนึ่งละไปซื้อหมูแต่หมูแพงใช่ไหมผมเปลี่ยนไปซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์มาดื่มอ่าผมถูกนะ
อ๋อ เออเหรอ
ครับผมผมถูก
ผมถูก
ใช่ผมถูก
ไม่ไม่ถึงผมข้างบนนี่ผมถูก
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ถึง
ผมถูกเมียตีหัว
อ
อ๋อ๋ใช่ใช่
อ ผมถูกเมียตีหัว
ใช่ นี่คือประเด็นที่ลูกค้าอ่าหรือท่านผู้ชมสงสัย
อ๋อ คือเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกันอยู่โต้แย้งกันอยู่อ๋อ
ใช่ขัดแย้งครับใช่ใช่แต่ก็ก็ไม่ได้ว่าเมียถูกเสมอไป
อ่ะ
ครับ
งั้นเคลียร์ประเด็นนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
งั้นผมขอเป็นคำถามต่อไปเลยนะครับ
อ่าได้ครับได้
พ่อไม่ให้มีแฟนตอนเรียนแต่ว่าตอนปิดเทอมเนี่ยมีได้หรือเปล่า
ใช่อ่า อ๋อคำถามพ่อแม่มีแฟนตอนเรียนพ่อแม่มีแฟนตอนเรียนแต่ว่าถ้าตอนปิดเทอมสามารถมีได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้ fix นะถ้าสำหรับผมนะครับตอนเที่ยงพักเที่ยงก็มีได้แต่ว่าตอนเวลาเข้าเรียนปุ๊บไม่มีห้ามมี
มีได้
เพราะเที่ยงคือไม่ได้ตอนเรียนใช่ไหมครับคือช่วงพักแล้ว
อืม ใช่ฮะ
อ่าช่วงสี่โมงเย็นก็เลิกเรียนอย่างนี้ก็มีได้
อ๋อ ก็คือแบบว่าถ้าถ้าเลิกเรียนแล้วไปเจอกันก็คือไม่รู้จักกัน
ใช่ ใช่
ก็คือแต่ถ้าตอนเรียนปั๊บก็คือเป็นแฟนกัน
ไม่ไม่ตอนเรียนห้ามมีแฟน
อ๋อห้ามมีแฟน
แต่ตอนเบรกพักเที่ยงเป็นแฟนกันได้
อ๋ออ๋อเป็นแฟนกันได้แล้วประเด็นที่ว่าเนี่ยคือที่คุยกันว่าไม่ให้มีแฟนตอนเรียนเนี่ยเกี่ยวกับการขายไหมครับ
ครับ เกี่ยวเกี่ยวนะครับก็ตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เป็นช่วงเวลาพักของนักเรียน
อ๋อ
สามารถมีแฟนได้เขาก็ไปเขาก็ไปนั่งคุยด้วยกัน
มีแฟนได้ แล้วก็จะออกรถ
ใช่ซื้อรถ
จับที่ไหนครับ
จับที่ไหนหมายถึง
หมายถึงว่าไปซื้อที่ไหนครับ
อ๋อที่สมโภชเลย
สมโภชนะฮะ
ส่วนใหญ่ได้เห็นสมโภชคาร์เซ็นเตอร์
อ๋อ
เพราะว่าเป็นร้านรถยนต์มือสองที่ได้มาตรฐานของคนทั้งประเทศ
อ๋อแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนด้วย
นอกจากช่วงช่วงพักเที่ยงเนี่ยช่วงอื่นนี่ซื้อได้ไหมครับ
ช่วงอื่นซื้อได้ไหม อืมอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
อืม
เป็นประเด็นว่าช่วงอื่นซื้อได้ไหมแต่เท่าที่ดูมานะหนีเรียนมาซื้อหมดเลย
อ๋อนี่เรียนมาซื้อหมดเลย
ใช่ก็ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งปุ๊บออกมาเลยคือมาซื้อรถโดยเฉพาะ
อ๋อ ชัดเจนฮะ
ชัดเจนชัดเจน
เคลียร์ประเด็นมากนะฮะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะไม่มีแฟนมีแฟนช่วงพักเที่ยงหรือว่าจะตอนไหนก็ตามแต่ก็สามารถซื้อรถได้สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ได้
ใช่ ใช่ ครับผม ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมรู้กันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเวลาไหนอันนี้ผมสรุปความให้แล้วกัน
ครับ
ก็สามารถซื้อรถที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ ในจะมี อี พี ต่อไปที่เราจะมาสัมภาษณ์เซลล์น้องจูเนียร์นะครับใน
ครับมันจะมีข้อหนึ่งนะคุณพี่
อ๋อเหรอฮะเราตอนตอนเดี๋ยวตอนตอนรอบหน้าดีกว่าเพราะรอบหน้าจากเซลล์เขาจะเริ่ม
เนี่ยข้อ อ๋อรอบหน้าเหรออ๋อ
up เป็นเนื้อเยื่อแล้วนะครับ
ครับอ๋อใช่ใช่ผมจะเป็นเนื้อเยื่อในสมอง
ประมาณนั้นใช่ จะเป็นเนื้อเยื่อในสมองใช่ประมาณนั้น
ใช่อีกไม่นานก็เนื้อในสมองผมเออ
อาจจะแตก
ใช่แต่
ประมาณนั้นนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะแตกเราก็จะมี
ใช่
อี พี สองอยู่
โอเค
ถ้าไม่แตกก็อาจจะมี อี พี สาม ต่อๆไป
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเติ้ลนะฮะและน้องจูเนียร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับอันก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ